มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ศุภโชคเคลื่อนไหวแล้วหลังภรรยาจากไปกระทันหัน ไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว หลับให้สบายนะนางฟ้าของผม จากกรณีการเสียชีวิตของ เภสัชกรหญิง ญาดาภาตันสุดเจริญยิ่งภรรยาของนายศุภโชคศรีสุขจร หรือว่าสสฟิล์มสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สสเขต1นครปฐมพรรคชาติไทยพัฒนา เมื่อวันที่ 11 ตุลาคมที่ผ่านมานั้น ต่อมาเวลาประมาณ 9 นาฬิกาของวันที่ 12 ตุลาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่านายศุภโชคศรีสุขจร ได้โพสต์ภาพและข้อความลงในเพจ ได้โพสต์รูปภรรยาสวมชุดไทย และระบุข้อความว่า ไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องกังวลอะไรแล้วนะ หลับให้สบายค่ะ แล้วคอยดูความสำเร็จฟิล์มอยู่บนฟ้านะคะ My Angel หลังจากโพสต์ไปไม่นานมีคนเข้ามาแสดงความเสียใจ และให้กำลังใจจำนวนมากเลยค่ะ ทางนี้ทางญาติจะเคลื่อนย้ายร่างของเภสัชกรหญิงญาดาภาตันสุดเจริญยิ่งมาตั้งสวดพระอภิธรรมที่ศาลา4 ฐาปนสถานวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม โดยวันนี้เวลา 16 นาฬิการดน้ำศพ สวดพระอภิธรรม เวลา 19 นาฬิกา วันที่ 13 ถึง 14 ตุลาคม และฌาปนกิจในวันที่ 15 ตุลาคม เวลา 16 นาฬิกาค่ะ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ